คลิปนี้นะครับจะมาเปลี่ยนการ์ดจอ iMac ยี่สิบเจ็ด นิ้วปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผม iMac ยี่สิบเจ็ด นิ้วเครื่องนี้นะครับมีอาการหน้าจอลายเป็นเส้นๆสีฟ้านะครับผมปัญหาเกิดจากการ์ดจอนะครับเป็นอาการประจำของ iMac ปีนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนกันครับ โอเคครับ ตอนนี้เราได้แกะบอร์ดออกมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวการ์ดจอตัวนี้นะครับ ดูวิธีการเปลี่ยนกันครับ นี่นะครับเราก็ได้ถอดการ์ดจอออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนการ์ดจออันใหม่เข้าไปนะครับ แล้วก็ประกอบเครื่อง test กันครับผม เรามา test กันนะครับว่าเปลี่ยนชิปการ์ดจอไปแล้วนะครับ เครื่องใช้งานได้หรือยังนะครับผม ก็ test เรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้งานได้ปกติแล้วนะครับกับ iMac ยี่สิบเจ็ด นิ้วปี สองพันสิบเอ็ด นี้นะครับ เดี๋ยวเราประกอบเครื่องแล้วก็ส่งให้ลูกค้ากันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับซ่อม iMac ยี่สิบเจ็ด นิ้วปี สองพันสิบเอ็ด เครื่องนี้นะครับ กับอาการจอเป็นเส้นนะครับ ก็คือมีปัญหากับการ์ดจอนะครับผมทางร้านได้เปลี่ยนชิปการ์ดจอให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่ใช้บริการด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ